เบิ่งลูกมะม่วงเลยค่ะพี่น้อง ทุกปีเพิ่นสิดกดีค่ะ โอ้นี่เด้ค่ะเพิ่นร่วงลง ดีค่ะ ใครอยากกินก็เก็บ คือฮอดบ้านค่ะพี่น้อง โอ้แต่เอาไอ้มะม่วงมาให้ชมเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งลูกมะม่วงบ้านแม่อันนี้ก็สิเป็นถนนค่ะพี่น้องโอ้รถกำลังมาเนาะค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะบ้านแม่แตง โอ้มะม่วงเพิ่นกำลังสุกค่ะเขาเจ้าดีค่ะ ฝนเพิ่นบ่ค่อยตก เบิ่งดอกมะม่วงกับลูกพี่น้อง ด้วยที่ฝนนำล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ มดแดงก็บ่มี ทุกปีนะฮะพี่น้องบ้านแม่แตงติดถนน แตงอ๋อ ต้นมะม่วงต้นเป็นไหนเนาะคือมาตัดเพิ่นเนาะ มันเป็นนี่สงสัยมีแนวไอ้นั่นเพิ่นมั้งมีดวงมาเจาะเพิ่น นี่ค่ะพี่น้องมาเห็นบรรยากาศบ้านเฮาคือฮอด กิจการของแม่แตงเล็กๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถนนค่ะ นี่ก็เป็นถนนอันนี้หน้าบ้านของแม่แตงเนาะค่ะพี่น้อง เป็นกิจการเล็กๆค่ะ <laughs> กิจการนี่น้อย ได้หาได้สิบเนาะค่ะพี่น้องอาจบ้านแม่แตงไม่ส้มเด้อค่ะพี่น้องเป็นเพื่อนพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ ก็เป็นไอ้ ผมมาเติมน้ำมันหยอดเหรียญเข้าเจ้ากะ มาเก็บไปกินเนาะค่ะแม่แตงบ่ห่วงมดแดงสิเยอะค่ะ แตงเอาบรรยากาศค่ะพี่น้อง เป็นกิจการเล็กๆค่ะ <laughs> กิจการนี่น้อย ได้หาได้สิบเนาะค่ะพี่น้องทั้งมดแดงสิเยอะค่ะ แตงเอาบรรยากาศ อันนี้ก็ เพิ่งเป็นดอก ลูกก็เล็กๆค่ะ ดีค่ะ ใครอยากกินก็เก็บอาจบ้านแม่แตงไม่ส้มเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ นี่ก็เป็นไอ้ แตงค่ะพี่น้อง มีแตะลูกน้อยๆอาจบ้านแม่แตงไม่ส้มเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ นี่ก็เป็นไอ้ นี่ค่ะ ใครอยากกินก็เก็บสงสัยมีแนวไอ้นั่นเพิ่นมั้งมีดวงมาเจาะเพิ่น นี่ค่ะพี่น้องมาเห็นบรรยากาศบ้านเฮาคือฮอด หน่วยเพิ่นสุกค่ะพี่น้องเพิ่นลวกว่าวันนี้มันก็ติดกับสายไฟเนาะค่ะก็เลย สิมีรถผ่านไปผ่านมาค่ะ สมกับแห้งแล้งค่ะพี่น้อง จังหวัดอุดรเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่งมะม่วงคือฮอดบ้านค่ะพี่น้อง โอ้แต่เอาไอ้มะม่วงมาให้ชมเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งลูกมะม่วงบ้านแม่มดแดงสิเยอะค่ะ แตงเอาบรรยากาศ อันนี้ก็ เพิ่งเป็นดอก ลูกก็เล็กๆค่ะ บ้านแม่แตงเนี่ยค่ะพี่น้องนี่ต้นลูกเล็กๆมันอยู่ที่ฝนเนาะค่ะพี่น้อง ฝนบ่ดีตัดลงให้เหลือเตี้ยกว่าเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นถนนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน แม่แตงไอ้ ให้มาให้เบิ่งอันนี้ค่ะ ฝนเพิ่นบ่ค่อยตก เบิ่งดอกมะม่วงกันลูกพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน แม่แตงไอ้ ให้มาให้เบิ่งเอามาเติมน้ำมันหยอดเหรียญเขาเจ้ากะ มาเก็บไปกินเนาะค่ะแม่แตงบ่ห่วงค่ะ ฝนเพิ่นบ่ค่อยตก เบิ่งดอกมะม่วงกันลูกพี่น้อง แม่แตงก็เพิ่งมาถึงบ้านค่ะพี่น้อง แม่แตงแล้วบรรยากาศต้นมะม่วงบ้านแม่แตงไม่ส้มเด้อค่ะแตงค่ะพี่น้อง มีแตะลูกน้อยๆ แม่แตงก็เพิ่งมาถึงบ้านค่ะพี่น้อง แม่แตงแล้วบรรยากาศต้นมะม่วงบ้านแม่แตงไม่ส้มเด้อค่ะ สิมีรถผ่านไปผ่านมาค่ะ เบิ่งลูกมะม่วง โอ้เบิ่งลูกค่ะพี่น้องมีแต่ลูกน้อยๆมื้อปีที่แล้วลูกใหญ่ดิค่ะ อาจบ้านแม่แตงไม่ส้มเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะ นี่ก็เป็นไอ้ ดีค่ะ ฝนเพิ่นบ่ค่อยตก เบิ่งดอกมะม่วงกับลูกค่ะพี่น้อง คือฮอดบ้านค่ะพี่น้อง โอ้แต่เอาไอ้มะม่วงมาให้ชมเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งลูกมะม่วงบ้านแม่เบิ่งลูกมะม่วงเด้อค่ะพี่น้อง ทุกปีเพิ่นสิดกดีค่ะ โอ้นี่เด้อค่ะเพิ่นลวงลง ค่ะ ข้างหมูแดงสิเยอะค่ะ แตงเอาบรรยากาศ สิมีรถผ่านไปผ่านมาค่ะผมมาเติมน้ำมันหยอดเหรียญเขาเจ้ากะ มาเก็บไปกินเนาะค่ะแม่แตงบ่หวงหมูแดงสิเยอะค่ะ แตงเอาบรรยากาศน้องบ้านแม่แตงติดถนน แตงอ๋อต้นมะม่วงต้นเป็นไหนเนาะคือมาตัดเพิ่นเนาะ มันเป็นนี่แตงค่ะพี่น้อง มีแตะลูกนี่น้อย สงสัยมีแนวไอ้นั่นเพิ่นมั้งมีดวงมาเจาะเพิ่น นี่ค่ะพี่น้องมาเห็นบรรยากาศบ้านเฮาคือฮอดอย่างคือมาตัด แม่แตงปลูกไว้ค่ะ <laughs> เป็นคนที่ชอบปลูกของกิน พี่น้องบ้านแม่แตงติดถนน แตงอ๋อต้นมะม่วงต้นเป็นไหนเนาะคือมาตัดเพิ่นเนาะ มันเป็นนี่ตัดลงให้เหลือเตี้ยกว่าเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นถนนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สงสัยมีแนวไอ้นั่นเพิ่นมั้งมีดวงมาเจาะเพิ่น นี่ค่ะพี่น้องมาเห็นบรรยากาศบ้านเฮาคือฮอดพี่น้องบ้านแม่แตงติดถนน แตงอ๋อต้นมะม่วงต้นเป็นไหนเนาะคือมาตัดเพิ่นเนาะ มันเป็นนี่หยังคือมาตัด แม่แตงปลูกไว้ค่ะ <laughs> เป็นคนที่ชอบปลูกของกิน สงสัยมีแนวไอ้นั่นเพิ่นมั้งมีดวงมาเจาะเพิ่น นี่ค่ะพี่น้องมาเห็นบรรยากาศบ้านเฮาคือฮอด มาส้มหมกม่วงนำแม่แตงเด้อค่ะโอ้ยมึงเนี่ยเพิ่นแหล่งค่ะเบิ่งลูกมะม่วงบ้านแม่แตงค่ะพี่น้อง เพิ่นละลูกบ่ใหญ่คือทุกปีไหมค่ะได้ค่ะที่เพิ่นมาเติมน้ำมันหยอดเหรียญเนาะค่ะ ธรรมชาติบ้านๆเฮาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สมกับแห้งแล้งค่ะพี่น้อง จังหวัดอุดรเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งมะม่วง กิจการของแม่แตงเล็กๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถนนค่ะ นี่ก็เป็นถนน อันนี้หน้าบ้านของแม่แตงเนาะ สมกับแห้งแล้งค่ะพี่น้อง จังหวัดอุดรเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งมะม่วงได้ค่ะ ที่เพิ่นมาเติมน้ำมันหยอดเหรียญเนาะค่ะ ธรรมชาติบ้านๆเฮาเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นถนนค่ะพี่น้อง โอ้ รถกำลังมาเนาะค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ บ้านแม่แตง โอ้ มะม่วงเพิ่นกำลังสุกค่ะ เขาเจ้าคือมาตัด แม่แตงปลูกไว้ค่ะ <laughs> เป็นคนที่ชอบปลูกของกิน